มื้อนี้คิดอยากแกงปลาใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงก็เลยชวนเมียหาลงทุ่งลงทาล่ะครับ ไปหาอาหารป่า ไปหามดแดงหาผักหวานครับ ส่วนผักหวานนี่เป็นผักหวานเกิดเองตามธรรมชาติเด้อครับผม เกิดอยู่หัวไฮ่ปลายนาล่ะครับ ก็พอปลงยอดให้ได้เก็บได้กินอยู่ดอกครับ ส่วนปลามีแล้วครับผม พ่อเฒ่ากับลูกชายไปหาหว่านไว้แล้วครับผม เป็นปลานิลตัวใหญ่เลยนะครับผม ผักหวานเฮาได้แล้ว เฮาก็ทำการไปหาแหย่ไข่มดแดงล่ะครับผม สิสูงสิต่ำก็ต้องแหย่ล่ะ เพราะว่าข้อยคิดอยากเด้มื้อนี้ มื้อนี้มาได้ไม้เด็ดครับผม อยู่ต้นกระเดาต้นนี้นะครับผม มีฮังอยู่จักสี่ห้าฮังนี่แหละครับ คิดว่าน่าจะได้จักแกงอยู่ดอก คันรวมๆกันแล้ว ผู้ที่มีหน้าที่รับการแหย่ไข่มดแดงก็คือเมียข้อยล่ะครับ มื้อนี้ฮังแรกก็ถือว่าได้สมหนสมควรอยู่ครับผม ก็สิแหย่มาแล้วส่วนหนึ่งเด้อ ข้อยมาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งบ่ทันครับผม ได้แล้วเด้ เกือบแกงแล้วเด้ครับผม มื้อนี้มาลุ้นมาชมกันครับว่าสิได้หลายส่ำใดครับผม ได้ส่ำนี้ล่ะครับผม ก็สิตัดภาพมาที่บ้านเลยนะครับ มาวิธีการทำแกงปลาใส่ไข่มดแดงใส่ผักหวานกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็สิมาเลือกเอามดแดงออกครับ อันส่วนนี้สิเอาไว้ก้อยมื้อแลงเลยครับผม แต่เนี่ยส่วนที่สิแกงใส่ปลาครับผม ก็สิมีมดแดงผสมนำครับ เพื่อว่าเพิ่มความเปรี้ยวเด้ ของป่าจังซี่ล่ะครับผม กินคู่ยูข้างหยังซี่ล่ะครับ เนี่ยผักหวานก็ได้มาหน่อยหนึ่ง มากับหนึ่งล่ะครับผม อันส่วนที่แซ่บก็คือส่วนที่เป็น นี่มันเป็นพวงคือจั่งหมากมันนี่ล่ะครับ นี่หวานจ่วยๆเด้อครับผม มันเกิดอยู่นำเหง้านำโคนด้วยหมู่นี่ เด็ดมาเบิดครับผม นี่ปลานิลก็พ่อเฒ่าไปจัดการมาแล้วครับผมกับลูกชาย ได้ปลานิลตัวใหญ่ครับผม เอามาจากสางจากสาแล้วครับผม เอามาตัวเดียวมื้อนี้ กะว่าสิกินใส่เที่ยงแซ่บๆเลยมื้อนี้ครับผม ส่วนว่าเมนูมื้อนี้หากินบ่ได้ง่ายๆเด้อครับ แกงปลาใส่ไข่มดแดงกับผักหวานนี่ แต่ว่าคันหมู่เจ้าไปหาซื้อนำตลาดก็บ่อึดบ่อยากดอกครับ แต่ว่าคันหาเองตามธรรมชาติมันสิได้ตาม มันสิได้อรรถรสในการกินเนาะครับ มันสิแซ่บแบบว่าสุดๆน่ะนะ ขั้นตอนแรกมาทำการค้างหม้อกันเลยครับผม ค้างหม้อให้น้ำเดือด หลังจากนั้นเฮาก็สิทำการใส่มดแดงลงไปก่อนเลยครับ ขั้นตอนแรก เพราะว่าเฮาสิเอาความเปรี้ยวจากมดแดงเลยครับผม ใส่ไข่ใส่พริกลงไปครับผม ไข่ผากก็หลายๆดอกครับ เอาผสมกันไปเลยเด้อครับผม หลังจากนั้นก็ทำการใส่ปลาของเฮาลงไปเลยเด้อครับ เป็นปลานิลตัวใหญ่ตัวเป่งๆเลยเด้อครับ นี่ตัวเดียวเด้อ เต็มหม้อโมกุครับผม พอทุกอย่างสุกเป็นที่เรียบร้อย เฮาก็มาทำการปรุงนะครับผม ใส่ผงชูรสลงไปก่อนเลยครับผม กินหยังบ่ได้กินหยังบ่ออกแล้วก็ตามด้วยเกลือครับผม แนวกินอีสานก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม เครื่องปรุงบ่ค่อยหลายดอกครับผม เฮาก็สิทำการชิมรสกันเลยนะครับ ก็ให้เมียเป็นคนชิมล่ะครับ แม่ครัวมื้อนี้ก็สิเป็นฝีมือเมียข้อยนะครับผม แซ่บแล้วได้การแล้วเมียก็ว่า หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็สิทำการใส่ผักหมี่สี่ใบของเฮาลงไปล่ะครับผม เป็นผักหวานกับผักคุณตูแล้วครับผม ผักคุณตูก็ใส่ไปเพื่อเพิ่มความหอมล่ะครับผม ส่วนผักหวานนี่ก็โอ้ยบ่ต้องบอกเลยครับ แกงใส่ไข่มดแดงกับแกงปลานี่หวานจ่วยๆล่ะครับผม เก็บมาสดๆ เก็บมาใหม่ๆเนาะ มากินข้าวนำกันครับผม พร้อมแล้วก็ไปกินกันเลยครับผม แต่ว่าก็ยังบ่ทันพอดอก บ่ทันได้กินดอกครับ ก็ต้องมีตำบักหุ่งเสริมแหน่จักหน่อยล่ะครับผม ก็สิยั่วๆๆๆจะข้าวนั่นล่ะครับผม ตำบักหุ่งมันตำบ่ยากดอกครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ของแท้ละ ปานนั้นไปกินนำกันเลยเด้อครับ เมนูเที่ยงของเฮาก็สิมีต้มปลาใส่ไข่มดแดงใส่ผักหวานครับผม กับตำบักหุ่งกับผักบุ้งนี่เก็บมาจากไฮ่จากนาคือกันนะครับ เป็นผักบุ้งนาผักบุ้งตามธรรมชาติคือกันล่ะครับ เก็บมากินกับตำบักหุ่งกับข้าวทาครับผม กับขนมเส้นกินแกล้ม สำหรับเมนูมื้อนี้สุดยอดคักสุดยอดแน่ เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ